สวัสดีเพื่อนๆชาว Dek-D ทุกคนค่ะ กัปตันเอ๋ยแบรนด์ Admission Reality ปี สี่ นะคะ มาพบกันอีกแล้วค่ะกับคลิปเปิดใจสำหรับอาทิตย์นี้เชื่อว่าเป็นอาทิตย์แห่งการรอคอยของเด็ก Admission ห้าหก นะคะ เชื่อว่าทุกคนแบบคงตื่นเต้นมากแล้วนะคะ เพราะว่า จดใจจดใจจ่อค่ะ เอ๋ยก็เป็นที่บอกนะคะ ความรู้สึกคือการรอโอเน็ตมันก็จะคล้ายๆกันแต่นี้ก็คงสูงกว่ามากนะคะ ก็อยากเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆที่กำลังรอฟังผลให้ได้รับฟังข่าวดีทุกๆคนนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็จะมาพูดเกี่ยวกับความรู้สึกที่เรียกว่าท้อนะคะ ที่เกิดขึ้นในน้องที่กำลังจะขึ้นม หก ทุกคน เพราะว่าเดี๋ยวนี้มีคนแบบพิมพ์มาหาเอ๋ยเยอะมากนะคะ ว่าแบบรู้สึกท้อเริ่มอ่านยังไงอ่านไม่ได้สักทีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อย่างที่บอกค่ะว่ามันต้องเริ่มจากตัวเราถามว่าความรู้สึกท้อเกิดกับพี่บ้างไหมบ่อยมากนะคะ ไม่ใช่แบบไม่เกิดเลยเกิดแบบก็บ่อยบ่อยมากค่ะ โดยเฉพาะช่วงที่เรียนพิเศษไม่ทันนะคะ ต้องไปเรียนในวันธรรมดาคือแบบเรียนจากโรงเรียนแล้วก็ต้องไปเรียนพิเศษต่อ ซึ่งไปเรียนถึงพญาไทแล้วมันแบบห่างจากบ้านพี่มากๆค่ะ เพราะฉะนั้นเวลาจะถึงบ้านทีก็จะประมาณสองทุ่มครึ่งถึงสามทุ่มไม่เคยกลับเร็วกว่านี้นะคะ ถามว่าเหนื่อยไหมมันก็ต้องเหนื่อยอยู่แล้วเพราะว่าตื่นก็ตั้งแต่เช้าถูกไหมคะเพราะว่าไปเรียนที่โรงเรียนแล้ว ก็ต้องไปต่อที่เรียนพิเศษอีกกลับมาก็ต้องทวนอีกมันก็ท้อมันก็เหนื่อยนะคะ แต่ทำไงได้อะค่ะมันแบบมันก็อยากเข้าคณะที่เราหวังอะค่ะ เราก็ต้องขยันนะคะ ถามว่าท้อท้อไปก็เท่านั้นมันก็ทำอะไรไม่ได้ค่ะ สู้เอาความรู้สึกที่ท้อนะคะทำให้มันแบบหมดไปลืมๆมันไปแล้วก็เอาเวลาช่วงที่เราคิดว่าท้ออะค่ะ ไปอ่านหนังสือดีกว่านะคะ พี่ก็เป็นอย่างนี้แหละค่ะแบบกลับมาเหนื่อยท้อก็แบบอาบน้ำแต่ก็ต้องอ่านหนังสือ ถึงมีละครช่วงนั้นก็แบบว่าลดลดละลงไปเยอะมากนะคะ เพราะว่าต้องเอาเวลาไปทุ่มกับการอ่านหนังสือแล้วก็ทำโจทย์ค่ะ กว่าจะได้นอนก็จะประมาณเที่ยงคืนตีหนึ่งแล้วก็ต้องตื่นหกโมงไปโรงเรียนเป็นวงเวียนชีวิตอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เหนื่อยช่วงนั้นก็แบบโทรมสุดๆแต่ก็ทำไงได้ใช่ไหมคะ มันเป็นหน้าที่ความรับผิดชอบของเรา เพราะฉะนั้นก็อยากเป็นกำลังใจให้น้องๆที่บอกว่าตัวเองท้อตัวเองหมดหวังอะไรเงี้ยค่ะ อยากให้สู้สักนิดนึงนะคะ เพราะว่าถ้าเรายังไม่เริ่ม ก็อย่าเพิ่งมาใช้คำว่าท้อเลยนะคะ เริ่มไปเรื่อยๆจะรู้สึกว่าเอ่อความรู้สึกท้ออาจจะกลายเป็นความเคยชิน แล้วก็ทำให้เราขยันขยันขยันขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ อย่างที่บอกว่าไม่ใช่คนเก่งพอไม่ใช่คนเก่งปุ๊บก็ต้องขยันเข้าสู้นะคะ เพื่อสู้กับคนที่เขาเก่งกว่าเรานั่นเอง ก็อยากให้ทุกคนสู้ๆนะคะ เด็กแอดห้าหกด้วยแล้วก็เด็กเด็กน้องม ห้า ที่กำลังจะแอดรุ่นต่อไปด้วยนะคะ อยากเป็นกำลังใจให้ทุกคนค่ะ แล้วก็ฝากไว้หน่อยนะคะ อย่าลืมดื่มแบรนด์ซุปไก่สกัดทุกวันนะคะ อืม